จะปาดเอาเนื้อหน่อยนะครับนี่ไงคือปาดเราจะไม่เอาหมดนะฮ้ยะอันนี้คือปาดนี่แต่กำลังปาดเอ้าแล้วให้ฉันขึ้นมาทำไมงูน้ำดิก็เราจะปาดเอาได้เอาไม่หมดนะครับใสปาดตีมเลยใ่กระเมงเขาเขาเป็นใส่ตีอู้หูน้องจิวก สิบบวกอีกเร็วอุ <c ười> <c ười> ้ยตาตาเอาทุงงท่งออกกันเถอะอุ้ยแม่มันหลายวะผสมเต็งสันเลยบ่อ,อ,อ,อย่าให้ตกเด้อเว้ยมีกระลั่นทุดเนาะเอ้าพิ่งจนดหายยันซื้อมีดกับหมอมีนี่

ต้นน oh, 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 so like oh, oh, <ham> ี้ประมาณห้าสิบทอยนะครับสูงเงครับพี่น้องเหลือไปนะครับนี่มึงก็ตอบกูี่จะโตตอนตะกู